สนับสนุนการเดินทางโดยสิงห์ไลท์ บีอิงอร่อย มีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้
ตอนนี้นะคะหนูจ๋าก็อยู่ที่เกาะช้างค่ะ คือจากข้างหน้าใช่ไหมคะ แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากมาค่ะ คือเรือข้ามฟากที่นี่นะคะ ก็ค่อนข้างดีนะ คือถ้าเป็นที่อื่นเราต้องจอดรถไว้ตรงฝั่งใช่ไหมคะ แล้วก็นั่งเรือข้ามฟากมา แต่ว่าที่เกาะช้างแห่งนี้นะคะ เขาก็มีเรือเฟอร์รี่ค่ะ เพื่อให้รถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์เนี่ยขับเข้ามาในเรือค่ะ แล้วก็นำรถของเราเองเนี่ยข้ามฟากมาที่เกาะช้างนี้ได้ค่ะ ค่าบริการนะคะรถคันหนึ่งค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีค่าตัวเราเองเนี่ยหนึ่งร้อย บาท แต่ว่าราคานี้นะคะเป็นราคาไปกลับค่ะ แล้วพอเราข้ามฟากมาแล้วนะคะ ก็มาจุดนี้ค่ะ จุดนี้เขาเรียกว่าจุดหน้าด่านของเกาะช้างค่ะ ที่นี่นะคะเขาก็จะมีแบบว่า บริการแบบเยอะแยะมากมาย มีธนาคาร มีแบบว่า ร้านอาหาร มีสิ่งอำนวยความสะดวก เยอะมาก แล้วก็จะมีแบบว่าเหมือนเป็นทัวร์นำเที่ยวในเกาะช้างนี่นะคะ แล้วเขาก็จะมีรถให้เช่าค่ะ รถยนต์ รถจักรยานยนต์ เหมือนกับว่ามาที่นี่นะ คือมันมันมีทุกอย่างพร้อมแล้วก็ มาถึงแล้วเนี่ย ก็ลุยเที่ยวเลยค่ะไป คุณผู้ชมคะตอนนี้หนูจ๋าก็อยู่ที่หาด Lonely Beach คือหาดแห่งนี้นะคะเป็นหาดที่มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติค่ะมานอนอาบแดดเยอะที่สุดที่มาคือ Lonely Beach เนี่ยมาจากการที่ backpacker ชาวต่างชาตินี่แหละค่ะเขา ต้องการจะมา เสพธรรมชาติโดยการที่ไม่ได้หวังว่าจะต้องมีที่พักเลิศหรูสวยงามหรือแบบ ต้องดีมากๆคือเขาพักที่ไหนก็ได้แต่ขอให้เขาได้แบบอยู่ใกล้ธรรมชาติมากที่สุดเท่านั้นเองค่ะทุกคนก็เนี่ยลงเล่นน้ำทะเลมีความสุข เราเองเรามาเดินเรามองเราก็มีความสุขค่ะ ไปเดินเล่นกันไปค่ะ รู้ไหมคะว่าทำไมฝรั่งชอบนอนอาบแดด เพราะว่าบ้านเขาไม่ค่อยมีแดดค่ะ เวลาเขามาเที่ยวประเทศไทยเขาก็จะมานอนอาบแดดกัน อันนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่เคยได้ยินมาว่ามีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าฝรั่งคนไหนที่มีผิวสีแทน หรือชอบนอนอาบแดด เป็นฝรั่งที่มีตังค่ะ คือเขาก็จะแบบว่าเดินทางไปที่ต่างๆ แล้วก็ไปนอนอาบแดด มันก็เป็น วัฒนธรรมของเขานะที่มาทะเลแล้วไปนอนอาบแดด คือเขาขาวไงเขาก็คงอยากสีผิวแบบคนบ้านเราหรือเปล่า หรือว่าดูจะจะไปอาบแดดดีไหม จะได้ เผื่อฝรั่งจะได้มาชอบบ้าง ว้ายกล้าพูด <laughs> ไปดีกว่า ยืนอยู่ตรงนี้เราก็เห็นวิวทะเลไปแล้วนะคะ แต่ว่าที่นี่ก็มีอีกที่หนึ่งค่ะที่เป็นจุดชมวิว คือจุดชมวิวนี้นะจะคืออยู่บนเขาอะค่ะ คืออยู่ข้างบนแล้วสามารถเทควิวลงมาเห็นแบบ เกาะเล็กเกาะน้อยของที่นี่ได้เลย แล้วก็เห็นทะเลแบบกว้างมากๆ สวยมากๆ ตรงนั้นเขาเรียกว่าจุดชมวิวหาดไก่แบ้ค่ะ สวยขนาดไหนเนี่ยต้องมาเห็นกับตาค่ะถึงจะรู้ว่ามันสวยมากจริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ Lonely Beach ที่เกาะช้างค่ะ มันเป็นหาดค่อนข้างใหญ่มาก นู่นเขากำลังพายเรือกันอยู่ น่าสนุกเนอะถ้าเรามากับเพื่อนสองคนแล้วก็ไปพายเรือออกทะเล แต่จะบอกว่าที่นี่น่าเล่นน้ำมากๆเลยนะ คือดูดิคะ บางที่มันก็จะแบบมีโขดหินใช่ไหมอาจจะเกิดอันตรายได้ แต่ว่าอันเนี้ยดูมันเป็นแบบทะเลหมดเลย เล่นได้สบาย แล้วน้ำทะเลก็สีฟ้าน่าเล่นมากๆค่ะ เป็นอีกที่เลือกที่หนึ่งนะที่ได้คนมาเที่ยวที่เกาะช้าง เอาเป็นว่าเดี๋ยวหนูจ๋าจะพาไปดูที่พักชิลๆที่หนึ่งค่ะ ที่นี่เขามีชื่อว่า Paradise Cottage จะชิลยังไงจะเหมาะกับ backpacker อย่างหนูจ๋าหรือเปล่า ไป